สวัสดีครับ มาวันนี้ได้ประกอบแล้วนะครับ อันนี้ชุดคลัตช์ก่อนนะหรือชุดอย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับอันดับแรกเลยถ่ายมันเครื่องก่อน มาดูของที่ต้องใช้วันนี้นะครับ ก็มีประเก็นฝาครอบฝั่งคลัตช์นะครับ เบิกมาเตรียมไว้ก่อน ถ้าไม่ขาดก็ไม่เปลี่ยนเก็บไว้ใช้รอบหน้าได้นะครับ สปริงคลัตช์แช่น้ำมันไว้นะ เพราะเราแกะกันตั้งแต่คลิปที่แล้วกลัวสนิมจะขึ้นนะครับ ชุดผ้าคลัตช์กับแผ่นรองคลัตช์นะครับ แช่น้ำมันเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นลูกยางย้ำคลัตช์นะครับ ลูกยางที่อยู่ในชุดคลัตช์ชุดรางคลัตช์อะ เบิกมาเผื่อนะครับ ถ้าไม่เสียก็ยังไม่เปลี่ยน แต่คิดว่าไม่น่ารอดหรอก เพราะรถ60,000 โล นะครับ ใช้กับพวกเฟส สปาร์ค X1 นะเหมือนกัน อันนี้ไม่มีแท้หรอก เพราะของแท้คือมันเบิกทั้งลังเลยนะครับ มันไม่มีมาต่อกันอย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนทิ้งเอาไว้ง่าย แต่ว่าส่วนมากเขาก็ย้ำอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ เราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หัวเราไปแล้วนะ กับแหวน มาคู่กันอันนี้ แล้วก็น้ำมันเครื่อง วันนี้ก็ใช้เป็นโมบิลเหมือนเดิมนะครับ ราคามันถูกดี ตัวนี้ใช้ดีด้วย ใส่น็อตน้ำมันเครื่องตัวใหม่ก่อนเลย ลืมให้ ดูนะครับเนี่ยหัวมันคือมันเริ่มเยินแล้วเริ่มไม่ดี นะครับ แล้วก็แหวนมิเนียมก็เปลี่ยนไปนะยังไม่เสียรูปหรอกแต่ว่ามันเปลี่ยนคู่กันนะ ถอดพักเท้าถอดสตาร์ท ไปถอดพักเท้าก่อนเลย น้ำมันเครื่องก็ ดำอยู่แล้ว เพราะเราใช้ 3,000-4,000 โลแล้วครับ เรามาดูความดุกดิกของชุดคลัตช์เรานะครับ อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ ไปแล้ว นี่ มันจะขยับงอกแงกได้นะเฟืองตัวในจะไม่ตามนะเนี่ยอย่างนี้คือเรียบร้อยจบ ต้องย้ำนะครับ เดี๋ยวเราเอาสปริงคลัตช์ออกก่อน
โอเคที่ยังอยู่นี่แหละโอเคโอเค
ก็ผมจะใช้ ผ้านะครับรองเฟืองไว้ไม่ให้คลัตช์มันหมุนตามเรา นะครับแล้วก็ไขออกไขออกนี่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก ไล่ๆออกมาได้เลยแต่ตอนไขเข้าต้องไขทะแยงค่อยไล่ไป เราเน้นนอนนะช่วงนี้
มันไม่ได้ มีเครื่องมือให้ใช้ก็ต้องใช้ ไม่มีให้ครบ สุดกาหนักเลยเนี่ย
มีทุกอย่างให้ท่านเลือกสรร
เหลือเครื่องตัดอย่างเดียวตัดทิ้งหมดเลย
อยู่ได้อยู่
ไม่ใช่นี่เอามาลอง มาลองมาลองเลย อย่าร้อนดิ
แม่ ร้อน
จิ๊บ อ้าวถ้าร้อนอันนี้ตี
ไอแตกเลย
อะไรหายฮะ
ไอแตกทีเดียวไปเลย
ก็ทีเดียวกลับบ้านเลย
หาย ขาดจากกันเนี่ย
กลับบ้านเลย
ต้องระวังไอ้ลูกปืนข้างในแม่งหลุดออกมาด้วยนะไอ้ตัวนี้มันเหมือนสปาร์15มีลูกปืนอย่างไร
ใช่ต้องระวัง
ไอ้เหี้ยหายแป๊บเดียว คัสซิ่ง ออกแล้วครับท่านพี่น้อง เป็ดยังอยู่ดีป่ะวะเนี่ย
อ่า
เดี๋ยว ย้ำคัดไม่ได้เมา
ไหนเป็ดอะ
พี่เบิร์ดทำได้ตอกได้เหมือนกันใช่ไหม ไม่น่ายาก อ่ะเนี่ยครับแผ่นพิเศษของเจ้าตัวยามาฮ่าฟินนะครับ ที่ เขาว่ากัน เป็นอย่างนี้แหละที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะครับ มันจะมีสปริงเล็กๆ3ตัว นะครับแล้วก็ แผ่นคลัตช์เดี๋ยวให้ดูแผ่นคลัตช์ ดูแผ่นคลัตช์กันนะครับ แผ่นคลัตช์ฟินจะเป็นอย่างนี้ ตรงรุ่นของเขา มันจะมีการเว้าอ่ะนะครับมีเว้ามีเว้ามีเว้าแล้วก็มีรูตรงนี้ นะครับ เป็นทุกแผ่นนะเป็นทุกแผ่น3แผ่น จะเป็นเหมือนกันหมดแล้วก็แผ่นสุดท้ายที่อยู่ด้านในสุดเนี่ยจะเป็นเสา นะครับจะมีเสาแล้วมีสปริง ทำให้มันเข้าเกียร์ง่ายนะเวลาเราเหยียบคลัตช์มันก็จะจากสุดอะไรเงี้ยแล้วก็เลยทำให้เข้าเกียร์นิ่ม เอาจริงๆนี่ผ้าคลัตช์ก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับลื่นก็น่าจะเป็นเพราะสปริงมันล้า ผ้าคลัตช์ได้อยู่ แต่ก็เปลี่ยนดีแล้วนะเก็บที่เหลือไว้เป็นอะไหล่ได้นะครับ อันนี้แผ่นเหล็ก เหล็กเดิมจะเป็นแบบเรียบเรียบเลย นะครับเรียบเลย แล้วก็ยกเลื่อนมาทั้งเลื่อนเลย ดูนะครับว่ามันดุกดิกแค่ไหน อย่างเงี้ยคือไม่ดีแล้วครับ แต่ก็ยังไม่เยอะมากนะแต่ก็ <laughs> ถือว่าไม่ดีแล้วแหละเปลี่ยน ต้องเอาออก เดี๋ยวเราไปส่ง ลงมือกันนะครับไม่ใช่ลงกลึงนะครับเพราะว่าลงกลึงปิดแล้วตอนนี้ เราจะไปส่งลงมือครับ
ลงงาน
ลงมือ <laughs> เจียร์ออกครับแล้วก็ตอกมือเลยย้ำมือเลยนะครับ ดูเลย ดุกดิกดุกดิกเลยอะ อย่างนี้เรียบร้อย อันนี้แผ่นกรองหยาบใต้เครื่องนะใต้แข้ง นะครับจริงๆเนี่ยผมก็ ไม่เคยถอดเลยแหละตั้งแต่ได้รถคันนี้มา เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องฝั่งคลัตช์ก็คือ สะอาดนะครับสะอาดอยู่มากมีเศษนิดหน่อยแต่ถือว่าโดยรวมคือสะอาดมาก แล้วก็ ยังมีกรองน้ำมันเครื่องอีกเนาะที่อยู่กับฝาคลัตช์นะครับฝาครอบคลัตช์นี่เราไม่ได้ถอดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนเราใส่เป็นกรองน้ำมันเครื่องซิ่งแล้วนะครับ มาเรามาดูสปริงคลัตช์เดิมกันนะครับเดี๋ยวเทียบ นี้เดิมนะครับอายุ 60,000 โล นะครับ มันก็ นิ่มแหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้นิ่มมากแต่ก็มันก็ล้าแล้วแหละเพราะว่าตอนที่ได้รถใหม่ๆก็จำได้ว่าคลัตช์มันก็เกาะดีอยู่ นะครับ พอ 60,000 โลนี่เลีย ใส่เข้าเกียร์นี่เลียทุกเกียร์ นะครับ สปริงคลัตช์ฟินเดิมนะครับอันนี้คือล้าแล้วนะล้าแล้วนะครับ42 จุด ประมาณ 42.45 42.45 มิลลิเมตรนะครับ ประมาณนี้ ส่วนขดนะครับขด หนีบเส้นไหนดีวะเนี่ย ขดก็อยู่ที่ 2.3 มิลลิเมตรนะครับอยู่ประมาณ 2.3 มิลลิเมตร นะครับรูใน
พี่ไปเติมน้ำมันมาหรือว่าไง ฮัลโหล
อยู่ 14 มิลนะครับ รูในอยู่ประมาณ 14 มิล 14 หน่อยๆมาดู exciter กัน อันนี้ exciter นะครับยาว 41 นะครับ 41 เป๊ะเลยก็คือสั้นกว่าเอาง่ายๆว่าสั้นกว่าฟินนะครับ ส่วนขดนะครับ ขดอยู่ 3.5 นะเกินด้วย ประมาณ 3.6 มิลนะครับขดโตกว่า นะครับรูใน
มาที่
รูในอยู่ประมาณ 14 มิลพอๆกันซึ่งตอนนั้นก็ใส่กันได้นะครับ
เติมน้ำมันเกิดอะไรอยู่วะเนี่ย ไม่รู้ รั่วอยู่ไหน นี่ดับเครื่อง
ถ้าดูด้วยตาผมว่าดูไม่ค่อยออก ยกเว้นดูตรงขด ขดมันโตกว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับ
มันก็รั่วอยู่ใช่ไหม
เนี่ย ตอนนี้เริ่มเคลียร์แล้วนะครับ รวม ลูกยางที่เราใช้ก็ยังอยู่นี่ ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ใช้เป็นยี่ห้อนี้อยู่ หน้าตาแบบนี้ ทุกที่ที่มีอู่จะมีนี่ครับ แล้วแม่งไม่ลุกด้วยนะ
มีแต่กูด่า
อันนี้เราใส่เรียบร้อยแล้วหน้าตาก็นี่ครับ
อ่า
เนี่ยลูกยางมันเสื่อมนะครับ มันไม่ขาดก็จริงนะ แต่ว่ามันเหมือนมันหดนะ มันแข็ง
เนี่ย
ตอนนี้แทบจะไม่ดุกดิกแล้ว แต่หมุด
การเลย เรียบร้อยแล้วครับ ผมได้ เยี่ยวแล้วพี่ เบิร์นนี่กัน
เอางั้นเลยเหรอ
เออเหมือนกัน
แน่นนะมีไฟแล้ว ไฟให้เราเยอะ
ทิ้งเลยปะเนี่ย ตังหล่นเลย ไอ้แจ็คแม่งรวยเศษตังค์เลย เป็นรถมึงเจ้าไหน ตอนนี้อ่ะ ว่า
จะเอาไหมจะเอาไหม มีรถมาใช่ไหม มีรถมาใช่ไหม ไม่จะเอาไหม
ไอ้ร้านมา
เข้าใจว่าคันนั้นล็อกไป
แล้ว
ฝุ่นแล้วท่าน
เนี่ยพี่หลับตอนนี้ไงเชีย เออ ยังไม่ได้ขายให้ใครเลย แล้วข้างบ้านอ่ะชื่ออะไรนะหนูที่ขับมิตูอ่ะข้างบ้านชื่อ เออพรุ่งนี้มานะ อะไร
อ่ะกลับบ้านเรียบร้อยรถเสร็จแล้วนะครับเรามาจบคลิปกันดีกว่านะครับก็ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของแผ่นคลัตช์นะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยนชุดคลัตช์อะไม่ได้เปลี่ยนแค่แผ่นคลัตช์เปลี่ยนทั้งแผ่นคลัตช์แผ่นรองคลัตช์ ย้ำลูกยางคลัตช์ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนสปริงคลัตช์นะครับตัวรีวิว feel จริงๆเนี่ยเดี๋ยว รอให้ชุดคลัตช์เข้าที่เข้าทางก่อนนะเดี๋ยวจะไปรีวิว feel จริงๆให้ดูเพราะว่าตอนนี้ใส่เข้าไปมันยังใหม่นะครับด้วยความที่ใหม่ลองคิดเหมือนฟินอะได้มาใหม่ใหม่ๆโดดนะดึงเหมือนกันนะผมเล่นนี่คือแบบขับอยู่เงี้ยเบาๆเนี่ยแตะคลัตช์ปุ๊บเนี่ยนะครับเกียร์หนึ่งแตะคลัตช์ไม่ต้องแบบว่าเร่งอะไรมากหรอกคือบิดเกียร์หนึ่งแล้วแตะคลัตช์แล้วก็แทกลอยอยู่เหมือนกันนะครับแต่พอมัน อายุมากขึ้นหลายๆอย่างเสื่อมนะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรที่เราถอดออกมาดูกันนะเนาะนะครับก็ทำให้มันยกไม่ได้คลัตช์เลียออกตัวเลียนะถ้าจะออกนะครับ ซึ่งถ้าถาม feel ตอนนี้นะเอาตอนนี้นะที่มันยังใหม่เนี่ยโดดอยู่แล้วครับแล้วก็ถามว่าคลัตช์แข็งกว่าเดิมไหมแข็งถ้าคุณชอบขับแบบ สบายๆนะครับผมแนะนำให้ใส่สปริงคลัตช์เดิม ใส่แผ่นคลัตช์เดิมใส่เดิมให้หมดเลยนะครับเดิมตรงรุ่นของมันแล้วความสบายมันยังจะยังอยู่แต่ถ้าทำแบบนี้ทำตามกระแสที่เขาแบบเฮ้ยทำแล้วมันวิ่งดีขึ้นวิ่งดีขึ้นคือบางคนอ่ะ ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยรถทำอ่ะมันจะ feel เป็นยังไง เขาว่าวิ่งดีขึ้นมันอาจจะดีขึ้นอ่ะดีขึ้นจริงแต่ feel การขับในความสบายคุณอ่ะมันจะหายไปด้วย นะครับบางคนก็บอกว่าโอ้ยคลัตช์ไม่แข็งคือบางทีเขาขับแต่รถที่คลัตช์มันแบบตึงๆแข็งๆมาตลอดไงแต่ถ้าคุณมาเริ่มต้นกับฟินนะเลยนะครับ แล้วคุณแบบไปเปลี่ยนเป็นสปริงคลัตช์ Exciter ตามคนอื่นตามผมเนี้ย คุณจะรู้สึกถึงความที่แบบมันขาดความสบายไปทันที นะครับคลัตช์มันจะรู้สึกตึงมากนะเหยียบจะเหยียบยังไงคือจะตึงมาก แต่ว่าถ้าคุณแบบมาจากค่ายปีกนกอย่างเช่นเวฟ125 LED นะครับตัวล่าสุดเนี่ยก็อารมณ์เกือบจะเวฟ125 LED 125 LED ผมว่าคลัตช์เขาตึงกว่าฟินเยอะนะครับแล้วก็ Exciter เนี่ยพอเป็นสปริง Exciter ใส่ในฟินเนี่ยก็จะแข็งกว่าเวฟ125นั้นอ่ะหน่อยนึงนะครับแต่ว่าช่วงของเกียร์ช่วงเข้าเกียร์น่ะยังสั้นกว่าเวฟ125หน่อยนะครับอันนี้ก็เป็น feel แล้วแต่คนชอบตอนนี้ถามว่าโดดไหมโดดอยู่แล้วโคตรโดดเลยเพราะว่าคลัตช์ก็ใหม่น้ำมันก็ยังไม่ได้ไปเลี้ยงดีแม้ว่าเราจะแผ่นคลัตช์แช่แล้วก็ตามเพราะว่าแผ่นคลัตช์ก็ยังไม่โดนความร้อน นะครับยังไม่มีการแบบจับกับแผ่นเหล็กปาดไปปาดมาจนแบบได้ที่นึกออกไหม นะครับก็ มันก็อาจจะแบบ ยังไงยังไม่ได้แบบว่า จับเต็ม 100% หรือว่ายังแบบระยะฟรีไม่ฟรี 100% อะไรเงี้ยยังไม่เข้าที่พูดง่ายยังไม่พ้น run-in เดี๋ยวเราวิ่งสัก1,000 โลก่อนแล้วเราค่อยมาว่ากันนะครับว่าเฮ้ยหลัง1,000 โลไปเนี่ยเมื่อสปริงโดนนวดแล้วแผ่นคลัตช์โดนนวดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อมันจะดีไหมอ่ะแต่ตอนนี้ feel ดีขึ้นพอเปลี่ยนลูกยาง ลูกยางกระชากของคลัตช์อะลูกยางย้ำคลัตช์เขาเรียกยางย้ำคลัตช์เวลาไปซื้ออะไรยางย้ำคลัตช์ยามาฮ่าส่วนใหญ่มันจะใช้เหมือนกันแทบจะหมดเลยนะครับในตระกูลของยามาฮ่าเนี่ยนะครับมันจะเป็นสามหมุดนะครับแล้วก็เป็นลูกยาง6ลูกเป็นลูกแบบเหมือน ครึ่งวงกลมนะครับประมาณนั้น นะครับแล้วก็ พอเปลี่ยนยางมาเนี่ยเป็นยางกระชากในคลัตช์ไว้โอ้โหช่องว่างระหว่างที่แบบ รถเราเคยกระชากแบบเราบิดมาปื๊ดแล้วยกแล้วมันแบบเหมือนฟรีไปนิดนึงมันกระชากจึ๊กแล้วบิดออกเนี่ยเหมือนฟรีนิดนึงแล้วกระชากจึ๊กอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเราโซ่หย่อนอะ อารมณ์นั้นหายไปเลยทั้งที่โซ่กับ ยางกระชากในดุมสเตอร์ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะคือผมค่อยๆไล่เปลี่ยนทีละจุดผมมาไล่ข้างในแต่พอเราเห็น รอยของยางกระชากเดิมที่มันวิ่งฟรีโหมันเยอะนะครับทั้งที่ยางกระชากไม่ขาดนะแต่ดูแล้วเหมือนมันหดลงนะแล้วมันก็แข็งนะครับ แล้วมันเหมือนมันมีช่องว่างนะครับประมาณนั้นแต่ดูด้วยสายตาตอนแกะออกมาคือแทบจะไม่เห็นช่องว่างนั้นเลยนะแต่ว่าตอนบิดมันรู้สึกได้นะครับพอย้ำใหม่ๆเนี่ยคือแน่นตึบเลยนะครับใช้ได้ดีมากนะครับก็ช่วยวิ่งนิ่มขึ้น smooth ขึ้นโหสบายใจแต่ตอนนี้คลัตช์นะผมยังไม่ชินคือแม่งแข็งแต่ผมเคยขับรถคลัตช์แข็งมาแล้วไงคือเมื่อก่อนนี้เราก็เล่น รถแล้วทำสปริงคลัตช์กันนะเนาะก็เคยขับมาแล้วก็กลับไป feel นั้นแต่ว่าด้วยอายุที่มากขึ้นนะครับบางคนเนี้ยอาจจะตะคริวกินได้นะตอนที่กดมากๆเนี้ยนะครับก็ตะคริวอาจจะกินน่องได้นะครับบอกไว้ก่อนนะเพราะว่า มันแข็งอ่ะคือไม่รู้จะบอกไงสำหรับคนเล่นอ่ะเขาบอกไม่แข็งแต่สำหรับคนที่ไม่เล่นแล้วคุณมาเล่นอ่ะมันจะแข็งแน่นอนสำหรับผมผมเคยเล่นนะแล้วผมมากลับมาเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วกลับมาเนี่ยผมว่ามันก็แข็งแต่ถ้าขับนวดไปก่อนสักพักหนึ่งแต่ผมรับได้นะยังรับได้อยู่ นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากผ่าน run-in ไปแล้วจะรีวิวการใช้งานจริงเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างเมื่อเรา maintenance ชุดนี้ไปนะ